อ้าว มาอีกคันละ CLK คันที่แล้วสีแดงจำได้ป่ะ ขายไปสามเก้าเก้า ชาวบ้านเขาขายกันสี่ สี่เก้าเก้านะ <laughs> เราขายอยู่สามเก้าเก้า นะครับ คันนี้ไม่ต้องพูดมาก นะ สปงสเปคไม่ต้องพูดมาก นะ ขายเท่าเดิมสามเก้าเก้าซันรูฟ นะ คราวที่แล้วสีแดงนะครับ ขายไปสามเก้าเก้า ขายถูกกว่าชาวบ้านเขา นะสองวันไปเลย คันนี้ขายเท่ากัน นะครับ rare item สามเก้าเก้า นี่ถ้ามีตังค์ผมก็ซื้อไว้เก็บไว้ถ่าย YouTube แล้ว นะ <laughs> สวย นะครับ คือรถเพิ่งอันนี้รถเพิ่งมานะ สีมันก็จะมี ฝนตกนิดนึง <laughs> นะครับ แต่ไปขัดสีได้ สีเบนซ์มันขัดแป๊บเดียวก็ขึ้น นะ รถสตาร์ทได้ขับได้ปกติ นะครับซันลุงซันรูฟใช้ได้หมดนะ ซันรูฟสวิตช์ภายในใช้ได้หมด นี่เบาะสีแดงอ่ะ นะ หล่อเลยนะครับ ซื้อไว้ถ่าย YouTube สักสิบตอนนะ ถ้ามาช้าเดี๋ยวผมซื้อไว้ใช้เองอะ ช่วงนี้ไม่มีรถใช้ ช่วงนี้รถขายดี เนอะ นี่วันนี้ขายไปสามสี่คันเนี่ยวันเนี้ย จนแบบ เสร็จธุระเสร็จตับวิ่งมา ถ่าย CLK ให้ลูกพี่ นี่ล้อนะล้อสวย ล้อไซส์นี้น่าจะเป็นล้อแท้นะ เอ เอ็ม จี เอ เอ็ม จี แท้ ล้อก็มีสามหมื่นละ นะครับ สองสี่ห้าสี่สิบ สิบแปดนะครับ ล้อแท้นะ ล้อเทียมไม่น่ามีละ นะ อ่ะตัดสินใจกันแล้วกัน นี่ข้างหลังก็สวยเห็นไหม เบาะแดง ซื้อไว้ถ่ายหนังอะ คุ้มเลย สามเก้าเก้านะครับ CLK หายากๆ รีบมากันนะ วิดีโอไปก่อน ลงเท่าไหร่ครับ
สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้า
นี่ประตูดูดใช้ได้ เงียบ
อ๋อ สามเก้าเก้าปีอะไรนะศูนย์สี่นะ